สวัสดีครับน้องๆนักเรียนทุกคนครับวันนี้ Chem Delivery นะครับจะมาบอกเทคนิคในการดุลสมการ Redox กันต่อครับซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะครับเราจะพูดถึงวิธีการดุลสมการ Redox โดยใช้ครึ่งปฏิกิริยากันครับ ซึ่งการดุลแบบครึ่งปฏิกิริยานี่ครับทุกคนจะต้องแม่นในส่วนของปฏิกิริยา oxidation กับปฏิกิริยา reduction นะครับเพราะว่าการดุลแบบครึ่งเนี่ยครับเราจะดุลแบบครึ่ง oxidation กับดุลแบบครึ่ง reduction ครับเมื่อเราดุลเสร็จแล้วเราจะเอาครึ่ง reduction กับครึ่ง oxidation มารวมกันถึงจะกลายเป็นปฏิกิริยา redox ที่สมบูรณ์ครับพร้อมแล้วเรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยครับ โจทย์ข้อนี้นะครับไดโครเมตไอออนทำปฏิกิริยากับไอโอไดด์ไอออนกับโปรตอนกลายไปเป็น โครเมียม3บวกกับ ไอโอดีนแล้วก็เกิดน้ำขึ้นนะครับสำหรับการดุลแบบครึ่งปฏิกิริยานี้นะครับนักเรียนจะต้องจับคู่สารที่น่าจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันกับคู่สารที่น่าจะเกิดปฏิกิริยา reduction นะครับ วิธีการทำที่ง่ายที่สุดก็คือ นักเรียนมองธาตุทั้งสองข้างของปฏิกิริยาครับถ้ามันเป็นธาตุชนิดเดียวกันแน่นอนว่ามันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในออกซิเดชันนะครับ เนาะฉะนั้นตัวที่ครูจะนำมาจับเป็นคู่ในการเขียนปฏิกิริยาขึ้นมานะครับครูจะจับไดโครเมตไอออนกับโครเมียมนะครับนี่คือคู่แรกคู่ที่2ครูจะจับเป็นไอโอไดด์ กับไอโอดีนนะครับจับมาคู่กันส่วนโปรตอนกับน้ำตัวนี้นะครับนักเรียนไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องเอามาดุลด้วยนะครับตอนแรกไม่ต้องเอามาดุลแต่พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยตัวโปรตอนกับน้ำจะโผล่มาเองโดยอัตโนมัตินะครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเราไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกครูบอกว่าให้จับคู่กันครับคู่ที่1ครับ คู่ที่1คือคู่ของ ไดโครเมตไอออน เกิดปฏิกิริยาแล้วเว้นพื้นที่ไว้นิดนึงนะครับค่อยเขียนลูกศรไปข้างหน้านะครับเว้นพื้นที่ไว้นิดนึงแล้วก็เขียนลูกศรไปข้างหน้า เกิดกลายไปเป็นโครเมียม3บวกครับ จากนั้นวิธีการดุลง่ายๆครับเรามาดูกันนะ โครเมียมนะครับโครเมียม จะเป็นยังไง ไดโครเมตไอออนกลายไปเป็น โครเมียม3บวกนะครับ step แรกนะครับให้เราดูว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับออกซิเจนฝั่งซ้ายมี7ฝั่งขวามีไหมครับฝั่งขวาไม่มีออกซิเจนการดุลออกซิเจนเราจะต้องเติมน้ำเข้าไปครับ1น้ำครับมี1ออกซิเจนฉะนั้นเราต้องเติม7น้ำครับ ใส่เข้าไป 7 น้ำเพื่อทำให้ออกซิเจนเท่ากันกับฝั่งซ้ายมือนะครับ เมื่อออกซิเจนเท่ากันสังเกตเห็นว่าปฏิกิริยานี้มีอะตอมของไฮโดรเจนเข้ามาเพิ่ม การดุลไฮโดรเจนต้องดุลด้วยโปรตอนครับ ดังนั้นฝั่งซ้าย ต้องเติมโปรตอนเข้าไป ฝั่งขวามีไฮโดรเจน 14 ฝั่งขวาต้องเติมโปรตอนเข้าไป 14 โปรตอนครับ ต้องเติมโปรตอนเข้าไป 14 โปรตอน เนาะ step ถัดไปครับ ให้ไปดุลธาตุอื่นๆ ที่ไม่ใช่ไฮโดรเจนกับออกซิเจน นั่นก็คือธาตุโครเมียมครับ โครเมียมฝั่งซ้ายมีอยู่ 2 ฝั่งขวามีอยู่ 1 ครับดังนั้นเราต้องเติม 2 เข้าไปหน้าโครเมียม ตอนนี้อะตอมของธาตุทุกธาตุเท่ากัน step สุดท้ายครับ เราต้องดุลประจุ สังเกตไหมครับ ประจุสุดท้ายแล้วฝั่งซ้ายมือของสมการ ไดโครเมตไอออนประจุ 2 ลบ โปรตอน 14 บวก รวมแล้วกลายเป็น 12 บวกนะครับ ฝั่งขวามือครับ โครเมียม 3 บวก แต่มีทั้งหมดอยู่ 2 ไอออนนะครับ รวมกันกลายเป็นบวก 6 นะครับ ฝั่งซ้ายบวก 12 ฝั่งขวาบวก 6 การดุลประจุคือการดุลโดยการเติมอิเล็กตรอน หรือความเป็นลบเข้าไป แล้วทำให้ประจุทั้งสองข้างเท่ากันครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะทำให้ความเป็นประจุสองข้างเท่ากัน โดยลบที่เราเติมเข้าไป เราต้องเติมเข้าไปฝั่งซ้ายของสมการ โดยจำนวนลบที่เติมเข้าไป ต้องเติมแล้วทำให้ประจุสองข้างเท่ากัน นั่นแสดงว่าตรงนี้ต้องเติมอิเล็กตรอนเข้าไปถึง 6 อิเล็กตรอนครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ต้องเว้นพื้นที่มันนิดนึง เติมเข้าไป 6 อิเล็กตรอน เมื่อเติมเข้าไป 6 อิเล็กตรอนแล้วสังเกตเห็นว่าตรงนี้มี 2 บวก 14 ใช่ไหมครับ ลบ2บวก14 กลายเป็นบวก 12 บวก 12 กับ ลบ 6 กลายไปเป็นบวก 6 ฝั่งขวามือก็กลายเป็นบวก 6 นั่นแสดงว่าประจุเท่ากันอะตอมเท่ากัน ปฏิกิริยานี้เรานิยามมันว่าปฏิกิริยา oxidation ครับ เพราะปฏิกิริยานี้รับอิเล็กตรอนนะครับ oxidation นะครับ ปฏิกิริยารับอิเล็กตรอน step ถัดไปครับ เรามาดู ในส่วนของครึ่งปฏิกิริยาที่ 2 นั่นก็คือครึ่งปฏิกิริยา reduction เพราะว่ามันมี oxidation ไปแล้วนะครับดังนั้นข้อที่ 2 นี่ต้องเป็นครึ่ง reduction ครับธาตุที่จะนำมาก็คือธาตุ กลุ่มของไอโอไดด์ครับ กลายไปเป็น ไอโอดีน นะครับ ดุลออกซิเจน ไม่มีออกซิเจนไม่ต้องดุล ดุลไฮโดรเจน ไม่มีไฮโดรเจนก็ไม่ต้องดุล ดุลไอโอดีน ไอโอดีนฝั่งขวา 2 ฝั่งซ้าย 1 เติม 2 ไอโอดีนเท่ากันถัดไปดุลประจุ ประจุฝั่งขวา 1 โมลของไอโอดีน มี 1 ลบ 2 โมลมี 2 ลบ เราจะเติมอิเล็กตรอนเข้าไปในการดุลประจุนะครับ ดังนั้นถ้าจะทำให้จำนวนประจุเท่ากัน ฝั่งขวามือเราต้องใส่อิเล็กตรอนเข้าไปถึง 2 อิเล็กตรอนนะครับ Step ถัดไปครับก่อนที่จะไป step ถัดไปเรามานิยามของปฏิกิริยานี้ก่อนปฏิกิริยาที่2นะครับเมื่อให้ โทษทีทำผิดปฏิกิริยาที่1นะครับปฏิกิริยาที่1โทษทีนะปฏิกิริยาที่1นี้เขาเรียกว่าปฏิกิริยา reduction นะครับรับอิเล็กตรอนเข้าไปเรียกว่าปฏิกิริยา reduction นะครับ เบลอนะครับ ปฏิกิริยาที่2คือปฏิกิริยาที่ให้อิเล็กตรอนออกไปเรียกว่าปฏิกิริยา oxidation ครับ หลังจากนั้นครับเราจะรวมปฏิกิริยาที่1กับปฏิกิริยาที่2เข้าด้วยกันนะครับนั่นคือปฏิกิริยา reduction กับปฏิกิริยา oxidation เข้าด้วยกันจะกลายเป็นปฏิกิริยา redox ขึ้นแต่ก่อนที่จะรวมครับทุกคนสังเกตจำนวนอิเล็กตรอนครับปฏิกิริยาที่1ถ่ายโอนอิเล็กตรอน6อิเล็กตรอนปฏิกิริยาที่2ถ่ายโอนไป2อิเล็กตรอนก่อนที่จะรวมต้องทำอิเล็กตรอนให้เท่ากันก่อนครับ ข้อนี้ เราต้องคูณ3เข้าไปในปฏิกิริยาที่2ครับ คูณ3เข้าไปเป็น6นะครับคูณ3เข้าไปนะครับ คูณ3เข้าไปตรงนี้กลายไปเป็น6สังเกตว่าตอนนี้จำนวนอิเล็กตรอนของปฏิกิริยาทั้ง2เท่ากันแล้วนะครับเราจะทำการรวม ทั้ง2ปฏิกิริยานี้ครับการรวมสมการง่ายมากครับฝั่งสารตั้งต้นเอาไว้ฝั่งซ้ายฝั่งสารผลิตภัณฑ์เอาไว้ฝั่งขวานะครับฉะนั้นเขียนรวมได้เลยครับไดโครเมตไอออนครับ กับ6ไอโอไดด์ กับ14โปรตอนครับ กับ6อิเล็กตรอน เกิดไปเป็น2โครเมียมไอออนครับ กับ3ไอโอดีนครับ กับ7น้ำครับ และ6อิเล็กตรอนครับปฏิกิริยานี้เรานิยามมันว่ามันเกิดจากการรวมกันของ reduction กับ oxidation เราจะเรียกมันว่า redox reaction ครับ redox reaction ซึ่งก่อนที่จะตอบนักเรียนลองเช็คสมการก่อนครับถ้ามันมีสารที่เหมือนกันนะครับทั้งสองข้างของสมการให้เรียนตัดออกไปก่อนนะครับซึ่งสารที่เหมือนกันก็คือจำนวนของอิเล็กตรอนนะครับตัดอิเล็กตรอนออกไปนะครับปฏิกิริยา redox นะครับจะไม่มีอิเล็กตรอนปรากฏอยู่นะครับจะมีเพียงแค่ประจุของธาตุต่างๆที่ปรากฏอยู่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คำตอบ ข้อนี้จะเท่ากับ1ต่อ6ต่อ14ต่อ2ต่อ3และต่อ7นะครับและข้อนี้ไม่สามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้นะครับ โอเคนะถัดไปเราไปทำตัวอย่างข้อที่2กันครับ ข้อที่2ตรงนี้คือ เปอร์แมงกาเนตทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนซัลไฟด์กับโปรตอนนะครับเกิดไปเป็นแมงกานีสไอออน กับน้ำแล้วก็ กำมะถันซัลเฟอร์นะครับ วิธีการดูก็คือ ธาตุที่น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและออกซิเดชันให้มาดูมาเลยครับ ธาตุที่หน้าตาคล้ายๆกันจับมาคู่กันครับ นั่นก็คือเปอร์แมงกาเนตไอออนกับแมงกานีสไอออนนะครับ ตัวที่2นะครับก็คือไฮโดรเจนซัลไฟด์กับซัลเฟอร์นะครับ ส่วนโปรตอนกับน้ำครูบอกแล้วว่ายังไม่ต้องไปยุ่งกับมัน สุดท้ายแล้วมันจะโผล่มาเองนะครับอ่ะเรามาดูตัวแรกครับ ตัวแรกคือ เปอร์แมงกาเนตไอออนนะครับ กลายไปเป็น แมงกานีสนะครับ step แรกครับ ง่ายๆ ดุลออกซิเจน ออกซิเจนฝั่งซ้ายมี 4 ครับ เราต้องเติม 4 น้ำครับ เมื่อเติม 4 น้ำเข้าไปครับ เราสังเกตเห็นว่า มีโปรตอนหรือมีไฮโดรเจนเพิ่มขึ้นมา 4 ครับ มีไฮโดรเจนเพิ่มขึ้นมา 8 โทษที มีไฮโดรเจนเพิ่มขึ้นมา 8 อะตอม ดังนั้นเราต้องเติม 8 โปรตอนไว้ฝั่งซ้ายมือครับ เมื่อเติม 8 โปรตอนไว้ฝั่งซ้ายมือ step ถัดไปครับ เช็คประจุครับ ประจุฝั่งซ้ายรวมกันกลายเป็นบวก 7 ประจุฝั่งขวารวมกันกลายเป็นบวก 2 ครับ บวก 7 กับบวก 2ทำให้เท่ากันโดยการเติมอิเล็กตรอนเข้าไป ต้องเติมเข้าไปฝั่งซ้ายนะครับ บวก 7 กับบวก 2 ต้องเติมอิเล็กตรอนเข้าไปเท่าไหร่ครับ 5 ตัว บวก 5 อิเล็กตรอน ถูกไหมครับ ถึงจะทำให้ประจุทั้งสองข้างเท่ากัน นี่ก็คือดุลเสร็จแล้ว ปฏิกิริยาที่ 1 รับอิเล็กตรอนเรานิยามมันว่าเป็นปฏิกิริยา reduction นะครับ เรามาดูปฏิกิริยาที่ 2 กันครับ ปฏิกิริยาที่ 2 ก็คือไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ กลายไปเป็นซัลเฟอร์การมาถันนะ ออกซิเจนไม่มีไม่ต้องดุล ไฮโดรเจนมีไหมครับ มีดุล ไฮโดรเจนฝั่งซ้ายมี 2 ฝั่งขวาไม่มีเติม 2 ครับ เติม 2 โปรตอนเข้าไป ถัดไปเช็คประจุครับ ประจุฝั่งซ้ายเป็น 0 ประจุฝั่งขวาเป็นบวก 2 นะครับ ดังนั้นประจุตรงนี้ต้องเติม 2 อิเล็กตรอนเข้าไปถึงจะทำให้ประจุรวมเท่ากันทั้งสองข้างนะครับ ก่อนที่เราจะรวมกันกลายเป็นสมการที่ 3 ครับ ต้องทำให้อิเล็กตรอนมันเท่ากัน อิเล็กตรอนปฏิกิริยาที่ 1 เท่ากับ 5 ปฏิกิริยาที่ 2 เท่ากับ 2 อิเล็กตรอน ดังนั้นปฏิกิริยาที่ 1 ต้องคูณ 2 เข้าไปครับ 2 18 8 ก็กลายเป็น 16 5 ก็กลายเป็น 10 เป็น 2 และเป็น 8 นะครับ ตัวนี้ต้องคูณ 5 นะครับ 5 5 2 ก็กลายเป็น 10 อิเล็กตรอนก็กลายเป็น 10 นะครับ step ถัดไปให้รวมสมการครับ การรวมสมการง่ายมาก ดึงลงมาเลยอะไรอยู่ฝั่งซ้ายเอามารวมกันครับ บวกกับ 5 ไฮโดรเจนซัลไฟด์ บวกกับ 16 โปรตอนนะครับ และบวกกับ 10 อิเล็กตรอน เกิดปฏิกิริยาแล้วกลายไปเป็น 2 แมงกานีสไอออน 5 ซัลเฟอร์นะครับ แล้วก็ 8 น้ำ 10 โปรตอน กับบวกอีก 2 อิเล็กตรอน โอ้ย โทษที ไม่ใช่ 2 ครับ 10 อิเล็กตรอน เนาะ ถัดไปอะไรที่เหมือนกัน 2 ข้างตัดกันครับ 10 อิเล็กตรอนตัด 10 อิเล็กตรอนนะครับ ถัดไปมีอะไรเหมือนกันอีกครับ โปรตอน ถูกไหม โปรตอนฝั่งขวามี 10 ครับ ตัดไปได้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายมีอยู่ 16 ก็เหลือ 6 นะครับ 16 กับ 10 ตัดกันนะครับ เหลือ 6 นะครับ ดังนั้นปฏิกิริยาสุทธินะครับ ก็จะเป็น 2 ต่อ 5 ต่อ 6 อ่ะ ตัวนี้ตอบ 2 ต่อ 5 ต่อ 6 ต่อ 2 น้ำเป็น 8 นะ แล้วก็ซัลเฟอร์เป็น 5 นะครับ ปฏิกิริยานี้ไม่สามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้นะครับ ทีนี้เรามาเช็คกันว่า จำนวนอะตอมกับจำนวนประจุเท่ากันไหมทั้งสองข้างนะครับ เปอร์แมงกาเนต 2 ไอออนของเปอร์แมงกาเนตเป็น 2 ลบนะครับ 2 ลบกับ 6 บวกกลายเป็น 4 บวก กับฝั่งนี้ 2 ไอออนของแมงกานีสก็เป็น 4 บวกเท่ากันนะครับ อะตอมเท่ากันไหมลูก แมงกานีสฝั่งซ้ายมี 2 ฝั่งขวามี 2 เท่า ออกซิเจนฝั่งซ้ายมี 8 ฝั่งขวามี 8 เท่า ไฮโดรเจน ฝั่งซ้ายมี 16 ฝั่งขวามี 16 เท่านะครับ ซัลเฟอร์ฝั่งซ้าย 5 ฝั่งขวา 5 เท่า แสดงว่าปฏิกิริยาในข้อนี้เราดุลได้ถูกต้องนะครับดุลได้ถูกต้องคำตอบก็คือ 2 ต่อ 5 ต่อ 6 ต่อ 2 ต่อ 8 และต่อ 5 ครับ นี่ก็คือตัวอย่างในการดุลสมการรีดอกซ์โดยใช้วิธีครึ่งปฏิกิริยานะครับ ซึ่งนักเรียนจะต้องแยกสารออกมา ดุลแบบครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันกับครึ่งรีดักชันหลังจากนั้นเอามารวมกันนะครับ ก่อนที่จะรวมทำให้เกิดการถ่ายโอนอิเล็กตรอนเท่ากันก่อน หลังจากทำให้อิเล็กตรอนเท่ากันแล้วนะครับ เรามาตัดสมการ ทั้งสองข้างว่ามีสารใดๆเหมือนกันหรือเปล่าถึงจะตัดกันได้ ตัดกันเสร็จแล้วเรามาเช็คจำนวนอะตอมกับเช็คจำนวนประจุ ถ้าทุกอย่างตรงแปลว่าทำได้ถูกต้องสามารถตอบได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบเท่านี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากช่อง Chem Delivery ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ